สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดแห่งปีนั่นก็คือ RO CAR ปี 2026 รถยนต์เจเนเรชันใหม่ที่สร้างกระแสฮือฮาในวงการยานยนต์อย่างมาก ด้วยดีไซน์ล้ำอนาคต เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะอันทรงพลังที่อาจเปลี่ยนนิยามของรถซีดานระดับพรีเมียมไปโดยสิ้นเชิงวันนี้เราจะพาเจาะลึกแบบจัดเต็มตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะไปจนถึงราคาจำหน่ายว่าเจ้า RO CAR 2026 คันนี้มีดีแค่ไหนเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกต้องบอกเลยว่า RO CAR 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นสะดุดตาในทุกมุมมองออกแบบเน้นเส้นสายที่เฉียบคมแฝงไปด้วยความโฉบเฉี่ยว ตัวรถดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว แม้ในขณะที่จอดอยู่หน้าแบบเหล็กที่บางเฉียบพร้อมลาย signature ใหม่ดูทันสมัยมากกระจังหน้าถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับแผงควบคุมอากาศแบบ Active ที่ช่วยให้การไหลเวียนของลมมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้านล่างของกันชนนอกเสริมด้วยลวดลายคาร์บไฟเบอร์ ที่เพิ่มความสปอร์ตและดุดันด้านข้างตัวถังมีความเรียบหรูพร้อมมือจับประตูแบบซ่อนอัตโนมัติล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วแบบฟอร์ดใหม่ล่าสุดให้ทั้งความสวยงาม และลดน้ำหนักของตัวรถด้านท้าย ก็ไม่น้อยหน้าด้วยไฟท้ายแบบเส้นตรงเต็มแถบที่ดูล้ำอนาคตมีสปอยเลอร์ในตัวท่อไอเสียคู่แบบโครเมียม และดิฟฟิวเซอร์ออกแบบมาอย่างลงตัวเรียกได้ว่าหล่อทุกมุมมองมาถึงเรื่องสมรรถนะ RO ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะรุ่นปี 2026 นี้มาพร้อมขุมพลังหลากหลายที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์รุ่น พื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.5 ลิตรแบบ 4 สูบให้กำลังประมาณ 295 แรงม้า แต่ถ้าอยากสัมผัสความแรงจริงๆ ต้องรุ่น GT ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ V6 ทวิเทอร์โบขนาด 3.2 ลิตร ให้พลังสูงสุดถึง 450 แรงม้าแรงบิด 470 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 4.2 วินาทีระบบเกียร์แบบ dual clutch 8 สปีดใหม่ ปรับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็ว และนุ่มนวลสำหรับใครที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม RO ก็มีตัวเลือกแบบ Plug-in Hybrid ที่จับคู่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 380 แรงม้า และมารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วน ได้ระยะทางว่า 70 กิโลเมตร ระบบช่วงล่างปรับระดับได้อัตโนมัติตามสภาพถนน และรูปแบบการขับขี่ช่วยให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นใจไม่ว่าจะใช้ขับในเมือง หรือออกทางไกลระบบบังคับเลี้ยว แม่นยำระบบเบรกแน่นหนึบพร้อมคาลิปเปอร์เบรก 6 pot ด้านหน้าบอกเลยว่า ขับแล้วรู้สึกถึงความพรีเมียมทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความล้ำยุค และความหรูหราการตกแต่ง ใช้วัสดุคุณภาพสูง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งหุ้มหนังวีแกนเดินตะเข็บตัดสีอย่างประณีต มีระบบปรับไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชัน นวดอุ่น และระบายอากาศแผงหน้าปัดติดตั้งจอ OLED แบบโค้งขนาด 17 นิ้วที่รวมทั้งมาตรวัดดิจิทัล และระบบ Infotainment ไว้ ในจอเดียวกันใช้ระบบ UX 60 เวอร์ชันใหม่ที่เร็วขึ้นรองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน AI สามารถอัปเดตระบบผ่าน OTA ได้เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมพนักพิงที่ปรับเอนได้มีหน้าจอควบคุมแยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลังพ่วงระบบแอร์แยกและช่องชาร์จ USB-C หลายจุด อีกทั้งยังมีตู้แช่เย็นขนาดเล็กในรุ่นท็อปอีก ด้วยระบบเสียงจัดเต็ม ด้วยลำโพงรอบทิศทาง 19 ตัวจากแบรนด์ Voxon ที่ให้เสียงใสคมชัดทุกย่านความสะดวกอื่นๆ ก็มีครบเช่น Wireless Charger หลังคากระจกพาโนรามิกแบบปรับอัตโนมัติ และระบาย Ambient Light ปรับสีได้ 64 เฉดตามอารมณ์ผู้ขับขี่ด้านความ